มาเนาะจ้ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแจ่วหมากม่วงกันเนาะจ้ะ ส่วนประกอบก็สิมีผงชูรสก่อนหมู่เลยจ้ะ มีหอมแดงหั่นไว้แล้วเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีพริกป่น มีน้ำตาล มีปลาแดก เฮาสิเฮ็ดใส่ถ้วยนี้เลยเนาะจ้ะ พริกผงแล้วแต่กะเอาเลย เลยเด้อจ้ะ ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ จ้ะ ต่อมาก็สิใส่น้ำตาล น้ำตาลประมาณช้อนหนึ่ง มาก็สิใส่ปลาแดกนะจ๊ะ ปลาร้า หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ละจ้ะ ใส่น้ำปลาแหน่เนาะจ้ะ น้ำปลาประมาณช้อนหนึ่ง ชูรสจ้ะ อันนี้ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ใส่จักช้อนหนึ่ง แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะจ๊ะ แล้วก็คนๆๆ ให้เข้ากันนะจ๊ะ กลิ่นบักพริกหึงมาเลย ต่อไปก็ใส่หอมแดง ไผมักกินหลายก็ใส่หลายๆ เลยจ้ะ สิได้ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ คนๆ กินกับมะม่วงดิบ โอ้ นะจ๊ะ มาเบิ่งมะม่วง อันนี้มะม่วงสาวปลาแช่น้ำแข็งไว้นะจ๊ะ มันจั่งสิได้กรอบๆ แช่น้ำแข็งไว้ ไปจ้า เรียบร้อยแล้วก็สิพาไปกินเลยจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ มื้อนี้พ้อกับสาวปลาสาวอุบลคนโก้นะจ๊ะ สาวปลาสิพามากินหมากม่วงกับแจ่วปลาแดกนะจ๊ะ สิเป็นหมากม่วงนี่จ้ะ กับแจ่วปลาแดก วิธีการเฮ็ดแจ่วเนาะจ้ะ สาวปลาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะ อยู่ต้นคลิป ว่ามีอิหยังใส่แหน่เนาะจ้ะ บ่เว้าหลายเนาะจ้ะ สิพากินเลยจ้ะ น้ำลายแตกแล้ว <laughs> จ้ะ บักม่วงใหญ่ๆเลย สิมีเสียงรถรบกวนแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ป๊าด แจ่วแหม เบิ่ง <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แจ่ว น้ำลายแตก จ้ะ นี่นะจ๊ะ ส้ม ส้มตาหน่าย ส้มเป็นตาหน่ายพี่น้อง ไปพ้อบักม่วงอยู่ตลาดมา ก็เลยอยากอัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ <laughs> อยากกินให้เบิ่ง น้ำลายแตก น้ำตาก็แตกนำจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะจ้ะ คำใหญ่ๆเลย กัดก็บ่ขาด มันตอนใหญ่หลาย ว้าย ส้มตาหน่าย แต่ก็แซ่บ มึงใส่หัวหอมคำใหญ่ๆ แจ่วนี้แฮ่งใส่หัวหอมหลายแฮ่งแซ่บแฮงเด้อจ้ะ เขาเอิ้นบักม่วงหยังบุพี่น้อง บ่ฮู้คือกันจ้ะ ว่ามันชื่อบักม่วงหยัง คำใหญ่ๆไปเลย ผิดแต่บ่มีตอนปลาแดกใส่ ถ้ามีตอนปลาแดกใส่นี่ เลิศเลยจ้า สีกตอนปลาแดกใส่นำจ้ะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ มันเหี่ยปากเนาะ แล้วสิมีเสียงรถขี่ไปขี่มารบกวนแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ โอ้ย เหี่ย ย้อยๆ อ้อย กินแล้วอย่าเพิ่งกินน้ำลงเด้อจ้ะ ถ้ากินน้ำลงนี่ได้แล่นเลยจ้ะ แล่นเข้าห้องน้ำเบิดคืนละ คำนี้ เสียงหมาก็มี น้อง แซ่บตาหน่าย คำสุดท้ายเนาะจ้ะ มึงหาตอนบางๆ นั่งสิกัดง่าย แต่ก็บ่มีตอนบางได้ล่ะ คำสุดท้ายเนาะจ้ะ ไปละ คำสุดท้ายส่งท้ายสุดท้ายแล้วจ้ะ จ้ะ เหี่ยหน่อย ถ่ายอยู่หน้าบ้านมันก็เลยมีเสียงรถขี่ไกลนะจ๊ะ อ่ะ พอแล้วจ้ะ บ่ไหวละ ไปก่อนจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวปลาสาวอุบลคนโก้นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า